คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย Over Top Up ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆ ให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม บริการเติม point ของ FC 26 ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไปจัดกันได้เลย ถึงเวลาแล้วสู่การเป็นผู้ชนะ เพราะชัยชนะในการเล่นเกมคือสิ่งสำคัญ และนี่คือเหตุผลที่คุณต้องเลือก Flydigi อุปกรณ์ gaming คุณภาพสูงที่คุณวางใจได้ พบกับจอยเกมที่สมบูรณ์แบบ Flydigi Apex 5 ที่จะยกระดับการเล่นเกมของคุณไปอีกขั้น สัมผัสประสบการณ์การควบคุมที่รวดเร็วและเสถียรไม่มีอาการหน่วงให้เสียจังหวะ ด้วยเทคโนโลยี Adaptive Trigger ทุกการยิง ทุกการเร่งเครื่องจะให้ feeling ตอบสนองตอบกลับที่เหนือกว่าจอยทั่วไป มั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ได้รับเป็นของแท้ 100%เพราะประเทศไทยมี Flydigi Official Store คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่แอปช้อปปิ้งทุกที่เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ Flydigi Apex 5 ครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับ และคุณกำลังอยู่กับลุยเกมณ Day One Where Winds Meet นะครับ และก่อนที่ไปรับชมไม่ลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าเกมนี้นี่ผมเล่นมาแล้วประมาณ 2-3 วันนะครับ บอกเลยว่าแม่งสนุกจนผมติดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าเกมนี้นี่เป็นเกมฟรีนะครับผมสามารถโหลดได้ใน Steam นะ แล้วก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเกมมันจะออกมาดีและสนุกขนาดนี้นะครับเลยอยากมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมว่าตัวเกมจะเป็นประมาณไหนนะครับผมนะเผื่อคุณผู้ชมยังไม่รู้จักเกมนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูการตั้งค่านะครับซึ่งเราต้องเข้าเกมกันก่อนเนาะว่าการตั้งค่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมนะจอย Flydigi นะครับผมเกมนี้ผมก็ใช้จอยตัวนี้เล่นนะครับผู้สนับสนุนใจดีใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมฝากด้วยนะครับไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม let's go เอาละครับคุณผู้ชมฮะและเมื่อเราเข้ามาในเกมครับผมอันนี้คือภาพของเกมแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศครับผมนี่ฮะบอกเลยว่าภาพสวยมากๆจริง ๆ นะครับผมนะแล้วก็อย่างหนึ่งมันเป็นเกมฟรีด้วยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถไปโหลดเล่นได้แล้วผมใน Steam นะก็แบบง่ายๆเลยนะครับ ภาพโคตรสวย ไปครับเราไปเริ่มกันดูกันที่การตั้งค่าก่อนเลยแล้วกันครับผมนะจะเป็นทุกคลิปของลุยเกม Day One ก็จะเป็นประมาณนี้ไปในส่วนของการ setting ครับผมเรามากันที่ Display นะครับผมจะปรับเป็น Full Screen นะครับผมแล้วก็ปิด VSync ปิดอะไรให้เรียบร้อยครับผมเปิด DLSS นะครับผมเป็น DLAA นะแล้วก็เปิด Frame Generation นั่นเองครับแล้วก็การตั้งค่าผมทุกอย่างก็จะปรับเป็นสุดเลยครับผม Neutral นี่ยังไม่มานั่นเองนะครับต่อไปนี่ในอนาคตนี่จะน่าจะมีภาพเป็น HD สวยกว่านี้อีกนะครับตอนนี้ผมปรับเป็น Ultra ไปก่อนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแค่นี้ภาพก็สวยมากๆแล้วครับคุณผู้ชม ในส่วนของภาษานะครับตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็มีภาษาอื่นๆนะครับผมแต่ก็ยังไม่มีภาษาไทยนะผมมองว่าเดี๋ยวภาษาไทยคิดว่าอาจจะมาในอนาคตก็ได้แล้วก็เสียงเกมนี่ผมใช้เป็นภาษาจีนนั่นเองนะครับแล้วครับแล้วเมื่อมาอยู่ในเกมแล้วครับคุณผู้ชมครับก็สิ่งที่เราต้องทำอะถ้าคุณผู้ชมเคยเล่น Genshin Impact ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมมันจะออกสไตล์แนว Genshin นะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับผม ไม่มีระบบกาชาในเสริมในเรื่องของความเก่งของตัวละครนะครับหมายความว่าเราไม่ต้องห่วงเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็เก่งเท่าคนอื่นเขานะครับผมอยู่ที่การฟาร์มของเรานั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของกาชานั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของ skin นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันในส่วนของ skin กันก่อนเลยละกันนะครับนี่ครับเราเปิดมาเข้ากันมาที่ shop นะครับผมนี่ครับพอมาที่ shop ครับผมก็จะมีของขายมากมายนั่นเองครับผมเนี่ยซึ่งพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งนะครับผมส่วนมากดูครับเป็นความสวยงามล้วนๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะทั้งท่า skill ทั้งท่าอะไรครับผมนี่ฮะชุดอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครมีทั้งผู้ชายผู้หญิงครับผมแล้วก็มีม้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งเลยครับผม skin ล้วนๆครับนี่ฮะ เผื่อคุณผู้ชมชอบก็ หาจัดกันได้ครับผมมี Battle Pass มี Monthly Pass นั่นเองนะครับซึ่งพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ครับผมก็ส่วนมากก็จะมีของให้นิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับชุดสวยแต่แพงจัดนะ <laughs> ซึ่งราคาเติมเงินก็เป็นประมาณนี้แล้วคุณผู้ชมฮะราคาอาจจะแพงนิดนึงแต่ก็ มันอยู่ที่กิเลสของคนนะครับผมนะถ้าคุณผู้ชมแบบว่าไม่ได้แบบว่ารักสวยรักงามอะไรเท่าไหร่ก็ไม่จำเป็นนะเนาะและในส่วนของ gameplay นะครับคุณผู้ชมครับก็ผมมองว่า gameplay ในเกมนี้นะครับผมการต่อสู้ก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยวิ่งก็มีหลอดแบบเกนชินเลยนะครับผมเนี่ย gameplay ถือว่าความคล่องตัวสูงอยู่นะครับผมเนี่ยอาวุธเราสามารถเปลี่ยนได้เราสามารถถือได้2อาวุธนั่นเองครับเนี่ย นี่ฮะแล้วก็มีกด skill มีอะไรครับผมเนี่ยมี skill เท่ๆนี่ครับเห็นไหม มีอาวุธให้เล่นหลากหลายชนิดเลยฮะคุณผู้ชมเข้ามาก็สามารถแบบว่าเล่นหาเล่นกันได้เลยผมไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของคลาสนะครับผมเราแค่เปลี่ยนอาวุธนี่ฮะเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูตรงนี้ครับผม develop ครับ นี่แล้วมาที่ ability นะครับผม ability ก็จะขึ้นเกี่ยวกับอาวุธนะครับผมว่าเราจะใช้อาวุธไหนนั่นเองนะครับมีทั้งดาบคู่นะครับมีทั้งทวนนะครับมีกระบี่มีล่มนะครับมีดาบใหญ่อันนี้เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายแทงนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีเนี่ยฮะมีพัดนะครับแล้วก็มีทางด้านของ rope dart ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็อาวุธก็มีหลากหลายให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรได้หากันมาเล่นนะครับบอกเลยว่าเกมนี้นี่อาวุธหลากหลายจริงๆนะสนุกอะและในส่วนของ skill ครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ก็จะมี skill กันที่หลากหลายพอสมควรเลยนะครับผมนี่ฮะ skill ในการแก้ puzzle นะครับนี่ฮะมีโยนน้องหมีเพื่อปาเข้าใส่หินด้วยนะครับผมให้หินมันแตกเราก็จะสามารถหากล่องหาอะไรได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนแบบว่าดูประมาณแบบว่าเหมือนแบบอ่านจิตอะอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กด skill นะครับผมเพื่อใช้นั่นเองครับผมเพื่อแก้นู่นแก้นี่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ขโมยของนั่นเองครับ นี่เอาไว้สำหรับขโมยของดึงของมานะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็ดึงอาวุธศัตรูมาได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Cloud Step ครับผมจะเป็นสไตล์แบบเหมือนกระโดดถีบนะครับผมแล้วก็นี่ฮะสามารถกระโดดขึ้นหลังคาได้นั่นเองนะครับผมถ้ามีแบบว่าตัวยึดให้เรากระโดดนั่นเองครับแล้วก็ถีบมาได้ด้วยโหดจังวะ <laughs> แล้วก็มี skill อีกหลากหลายคุณผู้ชมได้เลือกสรรกันนะครับผมหมัดมงหมัดเมาก็มีนี่ครับกินเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็นี่ฮะซัดเลย คุณผู้ชมที่ชอบกำลังภายในนี่บอกเลยว่า เกมนี้นี่น่าจะถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเอาละแต่หลักๆของเราก็ผมก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง gameplay ใช่ไหมครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวผมพาไปลุยแล้วกันว่า gameplay ตัวเกมนี่จะเป็นประมาณไหนครับผมแผนที่ก็ในส่วนของ map นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมี2แผนที่ใหญ่ๆตอนนี้นะตอนนี้ครับผมแต่พอเข้าไปก็จะมีโซนแยกๆอีกนะครับผมนะเป็น 3-4 โซนด้วยกันนะครับซึ่ง map นี้นี่ผมยังไม่ได้ไปเปิดเนาะมันเป็นอีก map หนึ่งนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่า map ใช้ได้แล้วเราสามารถแบบว่าเดินไปหาพวกหินพวกนี้เป็นหิน warp เราสามารถ warp ไปได้ทุกที่เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้จะเป็น quest หลักนะครับผมนี่จะเป็นตราแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีพวกอันนี้ครับผมคัมภีร์อันนี้นี่จะเป็นประมาณว่าให้เราเนี่ยสามารถไปเรียนได้นะครับผมเพื่อเราจะได้รับ skill ใหม่ๆนั่นเองนะคุณผู้ชมเจอก็อย่าลืมเล่นกันนะครับก็จะมีทั้งพวก skill แบบว่ามี skill แบบว่าลอบสังหาร skill อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมสามารถไปหากันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูครับผมว่า skill combat เนี่ยในเกมเนี่ยเป็นประมาณไหนครับคุณผู้ชมไปฮะ มาเรามาอยู่กันในส่วนของ gameplay กันก่อนเลยแล้วกันคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่ combat ก่อนเลยครับผมมาพอมาถึงว่าศัตรูมันโผล่มาแบบนี้เราก็สู้ก่อนเลยครับยัด นี่ฮะเราสามารถกด skill ได้นี่ฮะเป็นไง skill แล้วพอมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเราก็สามารถกดตามได้เลยครับ นี่ฮะไปเราเข้ามาบุกกันเลยดีกว่าครับ let's go ตรงนี้ถังระเบิดสามารถยิงได้เลยครับใช้ธนูยิงได้ครับ นี่ฮะอะไรประมาณนี้นะครับผม เพื่อให้แบบว่า มันระเบิดแล้วตัวนี้วิ่งมาก็บึ้มไปอีกบึ้มฮะเฮียไม่โดน เหลือเชื่อไม่โดนได้ไงมา นี่ฮะเราสามารถบล็อกได้เราสามารถ บล็อกได้สวนได้นะครับผมใส่ skill ได้ยัดเข้าไปครับ นี่ฮะพอมันค้างแบบนี้ก็ กด skill จิ้มไปเลยครับ Gameplay บอกเลยว่าทำผมติดมากแม่งโคตรสนุกครับมา เรามาลุยกันต่อ เนี่ยถ้าเป็นสีแดงนี่เราสามารถบล็อกได้แล้วมันก็จะสวนกลับนั่นเองครับ นี่ฮะเห็นไหมพอกดปุ๊บนะมันจะสวนกลับ นี่ฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอาวุธนี่ครับ ใช้กระบี่ดูบ้าง นี่ฮะโอ้โหเป็นไงกระบี่ก็ ถือว่าไม่ธรรมดาครับผมพริ้วตรงนู้นมีระเบิดสักบึ้มแล้วกัน ชิบหายแล้วไม่โดน โอเคโดนจนได้ ยิงไม่แม่นก็แบบนี้ดูดิครับคุณผู้ชมพื้นมีไหม้ด้วยนะครับ รายละเอียดถือว่าดีใช้ได้ผมด้วยหญ้ามีเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยครับ ไปครับอยู่ตรงนู้นอีก2ตัว ไปจัดการก่อน เนี่ย quest เขาบอกว่าให้กำจัดพระ7คนเฮ้ยระเบิด เอ้ยเดี๋ยว กูไอ้เฮ้กูจะ ยิงไม่แม่นอะไรขนาดนั้นวะน่ะโอเคเรียบร้อย โอเคครับพอเสร็จแล้วก็ เราสามารถมานี่เลยครับผมมาเก็บตรงนี้ได้ครับ เก็บตรงกลางเราจัดการเรียบร้อยละเร็วปะแป๊บเดียว นี่ครับพอเสร็จแล้วเราก็จะ เป็น quest ต่อวันนั่นเองครับเป็น quest รายวันครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะในส่วนของเลเวลเนี่ยนี่ฮะเราสามารถมากดดูตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยพอกดขึ้นมาปุ๊บ solo mode นะครับเราสามารถไปเล่น online mode ได้ด้วยนะเราสามารถเข้าไปได้นะครับเข้าไปก็จะเจอคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสามารถเข้าไปได้แล้วก็ตรงนี้ผม solo mode นี่ครับพอเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมี พอถึงเลเวลมันตันแล้วนะครับเราก็จะสามารถเข้ามาเพื่อที่จะอัพขึ้นไปได้นะครับผมเนี่ยแต่อย่างเลเวล5นี่เขาบอกว่าจะ unlock ในอีก2วันเลยนะครับคุณผู้ชมกว่าจะเลเวล50ได้นะครับก็ตอนนี้ วันนี้เราสามารถเล่นได้จนถึงเลเวล40เลยนะครับคุณผู้ชมนะหลังจากเปิดวันแรกนี่เวลถึง20ครับแล้วก็วันที่2มา30วันนี้มาเวล40นะครับแล้วก็อีก2วันถึงจะได้เวล50นะครับคุณผู้ชมก็ต้องค่อยๆเล่นกันไปนะครับและคุณผู้ชมนี่ต้องคอยหมั่นสังเกตที่แผนที่นะคุณผู้ชมเนี่ยมองจากซ้ายบนนะครับแผนที่ฮะจะมีรูปแบบเป็นรูปแมลงนะครับคุณผู้ชมว่าแมลงด้วยนะแมลงซึ่งแมลงนะครับผมมีความสำคัญในเกมนี้นั่นก็คือ เราจะต้องนำไปใช้นะครับผมเพื่ออัพนะครับผมเป็นค่าแบบว่าพวก status ส่วนตัวค่าความอึดอย่างเงี้ยตอนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันจำเป็นจริงแล้วก็อันนี้ครับผมนี่ฮะเห็ดสีแดงอะ สมมุติเราเจอเห็ดสีแดงอันนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยการเก็บนะครับผมคุณผู้ชมแบบว่าไม่เห็นมีปุ่มอะไรขึ้นนะมีแต่ป้ายที่คนเขียนไว้นะครับผมไม่มีอะไรถ้าเป็นเห็ดสีแดงอันนี้คุณผู้ชมต้องมองขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ฮะ เดินขึ้นมาข้างบนนี่ฮะเห็นไหมข้างบนจะเป็นสีแดงๆนะเห็นไหมครับ พอนั้นปุ๊บเสร็จแล้วก็วิธีเก็บก็คือกระโดดขึ้นไปแล้วผม ปึ๊บนี่ไม่ถึงแต่กูเจอหมีก่อนเอาหมีก่อนเลยแล้วกัน ขอโยนน้องไปเลยน้องไป let's go ถ้าไม่ถึงครับคุณผู้ชมฮะแสดงว่ามันต้องมีทางอื่นๆให้เราต้องทำนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับเช่นการที่เราต้องกระโดด แล้วก็ดึบเข้ามาข้างหน้าอย่างเงี้ยครับนี่ก็ได้ละแมลงครับเอาไว้ไปอัพได้นะครับแล้วน้องหมีมันวาร์ปกลับมาว่ะใจมึงโหดจัดมาน้องหมี ไหนๆแล้วมาสู้กันเลย โอ้ยหมีเดือด อ๋อหมีเดือดหมีเดือดครับหมีเดือดนี่ไงขออนุญาตถีบหมี นี่ไงเป็นไงล่ะน้องหมีโดนหวดไป เรียบร้อยครับผมได้ละ น้องหมีก็ต้องควรจัดการนะครับผมนะเพื่อเอาพวกหนังหมีพวกอะไรอย่างนี้นะครับมันจำเป็นนะครับเอาล่ะข้างหน้ามีอีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ พยายามวิ่งดูแมปบ่อยๆผมเนี่ยพอเจอแมลงเจออะไรรีบเก็บแล้วผมของสำคัญในการ อัพของเรานั่นเองครับ อ๋อตกเจ็บปะเนี่ยอ๋อมี Body of Iron ครับผมบางทีตกจากที่สูงก็มีเจ็บด้วยนะครับ นี่ครับพอมาตรงนี้ครับผมเจออีกอันนึงครับผมนี่ฮะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรังผึ้งเกาะอยู่ที่ขอบนี่ครับ ถ้าเป็นรังผึ้งนะครับผมคุณผู้ชมเราต้องเอาธนูไฟนะครับผมยิงก่อนนะครับ แล้วก็ เก็บได้ครับผมเพื่อไล่ผึ้งก่อนนะครับแล้วก็เก็บนะครับผมเราก็จะสามารถได้มานะครับผมอันนี้ฮะ แล้วเมื่อสมมุติได้แมลงมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูผมว่ามันต้องอัพที่ไหนนะครับ เราเปิด map ขึ้นมานะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ครับ ขวาล่างตรงนี้มันจะเป็นที่ที่เราเกิดที่แรกเลยนะครับคุณผู้ชมเดินออกมาเดี๋ยวก็เจอนะครับ เนี่ยพอมาตรงนี้มันจะเป็นรูปแมลงตรงนี้ครับผมเราก็ warp ไปได้ครับ นี่ครับพอมาถึงก็คุยกับ คนนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็อัพได้ครับ เดี๋ยวต้องหาจุดก่อนจะคุยกับเขาเนี่ยต้องหาจุดก่อน โอเคครับแล้วก็เลือกอันแรกผม submit นะครับผม oddity ครับนี่ครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะสามารถอัพได้ครับผมเนี่ยซึ่งมีความสำคัญครับผมเนี่ยบางอันก็เพิ่มแบบว่าค่า endurance นะครับผมบางอันก็เพิ่มช่องใส่ skill นั่นเองนะครับ เนี่ยเพิ่มช่องเพิ่มอะไรเนี่ยผมหลักๆคือ ควรผมมองว่าน่าจะอัพจากตรงกลางไปก่อนนะครับผมเนี่ยอัพตรงกลางไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็พอมันเต็มแล้วนะครับผมในแต่ละวันนะครับแล้วก็ค่อยมาอัพแบบว่าด้านข้างต่อนะครับผมซึ่งเราก็คงเนี่ยฮะพอนั้นปุ๊บใช้3อันอะไรเงี้ย เราก็สามารถนำมาอัพได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งพวกนี้นี่มีความจำเป็นเลยนะครับผมนะทั้งมีทั้งเพิ่ม damage บอสอะไรเงี้ยเพิ่ม damage โจมตีเพิ่มอะไรอย่างงี้อันนี้ต้องหาแมลงมาอัพนะครับผมอย่าพลาดการหาแมลงนะแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายคุณผู้ชมมาทั้งล่าบอสพร้อมกับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมมาเข้าไปตีบอสไปตีอะไรด้วยกันนะเนี่ยอยู่ๆก็มีหมีวิ่งไล่กวางอะไรอย่างเงี้ยถือว่าผมมองว่าบรรยากาศเนี่ย map กว้างก็จริงครับผมแต่มันดูไม่เหงาว่ามี activity ต่างๆนะครับผมเนี่ยมีคนตกปลาอยู่นะครับแล้วก็มีอื่นๆให้หาอีกมากมายนะผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเล่นเกมนี้ได้แบบเพลินๆนะครับผมอีกอย่างนึงต้องใช้เวลาเล่นนะครับผมแต่แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถ เล่นได้แบบสบายๆนะครับผมแค่ขยันหาของหาอะไรนะครับผมก็สามารถสู้กับคนอื่นได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งแล้วผมแค่ความสวยอะเราอาจจะเจ็บใจตรงที่ว่าเราไม่เท่เท่าคนอื่นนะว่างั้นเถอะโอเคผมมองว่าสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะพอรู้เกมคร่าวๆแล้วนะครับผมว่าเป็นประมาณไหนนะครับก็ที่เหลือนะครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมเข้ามาลองสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเขาไม่ได้เป็นเข้ามาเป็นสปอนนะแต่ผมเล่นแล้ว 2-3 วันผมเล่นมาเนี่ยแม่งติดจริงๆครับผมเลยอยากมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนั่นเองนะผมเพราะว่าลุยเกมมา Day One ก็เป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็นานๆก็จะเจอเกมที่เราชอบนะลุยเกมมา Day One เนี่ยปกตินี่ลุยเกมมา Day One บางทีก็เจอเกมไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะแต่เกมนี้ถือว่าผมชอบจริงๆนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยละกันนะครับก็ก่อนจากกันไปผมรบกวนฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคุณผู้ชมและเดี๋ยวไว้พบใหม่ใน part หน้านะครับผมเนี่ยขอบคุณนะครับนี่ thank you ฮะขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ